ครับทีนี้ก็อันสุดท้ายแล้วนะ ก็คือ การสร้าง กิจกรรมย่อยของสัปดาห์นะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นงานนะครับที่เราจะต้องวางแผนในทุกสัปดาห์นะว่าจะทำอะไรบ้าง ก็มาในส่วนของ Data ครับโอเค นี่อันสุดท้ายนะ Job DB นะครับ ก็ถ้าไม่มีก็ไปเลือก New Data New Table ขึ้นมานะครับ โอเค เลือก Job DB ครับ ตรงนี้ก็เซตตรง View Column นะครับ View Column นะครับ เราตั้งค่า Job ID เป็น Text Job Start เป็น Date Date นะครับ เป็น Date Date อยู่นี่นะครับ Job Finish เป็น Date Job Duration เป็น Number เป็น Number Description เป็น Text Status เป็น Text นะครับ แล้วก็ Job Status ให้เป็น Text Text หรือ enum เอาเป็น description นะ เอาเป็น number แล้วกันนะครับ number เลือกเป็น number นะครับ โทษที job status เป็น number นะครับ job plan status ก็เป็น number นะก็คือเป็นตัวเลข number นะครับ job week job week เนี่ยให้เป็น reference นะครับ เป็น reference กับ กดตรงนี้คนเครื่องหมายดินสอนะครับ reference กับ category นะครับ category db กด done ครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยว job status เรามาตั้งค่ามันนิดนึงนะครับ ให้มันเป็น number ก็จริง แต่ว่าเราจะทำให้มันเป็น rank นะครับ rank ก็คือ maximum ก็คือ 100 นะครับ 100% น้อยสุดก็คือ 0 ให้ up step ทีละ 5 แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ตั้งค่าอย่างนี้กด done ครับ ตรง job plan นะครับ ก็คือ job status ก็คือความก้าวหน้าสะสมนะ ที่เราจะมาปรับ status กันทุกวัน ส่วน job plan status ก็คือการตั้งเป้าหมายนะครับ ใน 1 งานเนี่ยมันมี 100%ในสัปดาห์นี้เราอาจจะไม่ทำให้เสร็จ 100%ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะได้มอนิเตอร์ตามด้วย job status นะครับ เลือก ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้เป็น rank นะครับ แล้วก็เป็น 100 max นะครับ min เป็น 0 up ขึ้นทีละ 5 กด done นะครับ แล้วก็กด save โอเค แล้วก็ให้มัน refresh แป๊บหนึ่ง มีที่เราต้องแก้ไขอยู่ 2 อัน ตรงนี้ขอเป็นลบทิ้งไปเลยนะครับ กด save นะครับ ตรงนี้เป็น job start ก็ไม่ต้องตั้งวันที่นะครับ ที่เดิมครับ ที่ในส่วนของ job finish ตรงนี้นะครับ ให้เราตั้งค่าสูตรเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเลือกนะครับ job คอลัมน์นะครับ ตรงคอลัมน์นะครับ เลือก job start โอเค มันขึ้นเครื่องหมายปีกาให้นะครับ เราลบนี้ทิ้งไปตัวหนึ่ง job start นะครับ บวกกับ job duration job duration ทำไมถึงเป็น text job duration ต้องเป็น number โอเค อยู่นี่ถูกแล้ว job duration นะครับ แล้วก็ลบด้วย 1 job start บวก job duration ลบ 1 นะครับ เครื่องหมายถูก กด save โอเค กด save อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาแก้ไขในส่วนของนี้ไปเลยนะครับ display name นะครับ ทำมาหลายทีแล้ว น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับ ก็ใส่เครื่องหมายปีกานะครับ แล้วก็ใส่คำว่ารหัส กด save นะครับ ช่องต่อมาก็จะเป็นเริ่ม save นะครับ ต่อมาก็คือเสร็จ กด save ช่องต่อมาดูไม่เห็นนะ ขอ ช่องต่อมาก็เป็นเสร็จ number ก็เป็นจำนวนวันนะครับจำนวน กด save ตรงนี้เป็นงานนะครับ เป็นงาน กด save description นะครับ ก็คืองานที่เราจะทำนะครับ ทำอะไร ต่อมานะครับ เป็นช่องต่อมาก็คือสถานะ อันนี้ก็คือ status นะครับ ความก้าวหน้านะครับ หรือเราจะใส่เป็นว่าความก้าวหน้าก็ได้นะครับ กด save ตรงนี้เป็นเป้าหมายนะครับ plan ก็คือเป้าหมายที่เราต้องการ ต่อมาตรงนี้นะครับ ก็คือสัปดาห์ที่นะครับ ก็คือไปลิงก์กับว่าเป็นงานของสัปดาห์ที่เท่าไหร่ โอเคนะครับ กด Save หน้าจอกลับมาครับ มาที่ UX ครับ เราเลือก New View ครับ เลือก Daily เลือก Job ครับ เลือก Job แล้วนี้ก็เป็น Job DB โอเคนะครับ เลือกเป็น Table เลือกเป็น Left ถูกแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับให้เราตั้งตรง Display ก่อนนะครับ งานก็ให้ใส่ไอคอนเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่เราเลือกไปเลยครับ แล้วแต่เราที่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นรูป อันนี้แล้วแต่ไอคอนนะครับ เราเลือกได้หมดจะเลือกอะไรผมเลือกเป็นแบบนี้แล้วกัน เป็นขีดๆเนาะ แล้วก็ Display Name ก็ตั้งชื่อว่างาน โอเคนะครับ กด Save ทีนี้เราลองกดเครื่องหมายบวกขึ้นมาดูก่อนนะครับ ตรงนี้จะขึ้นว่า Job DB Form นะครับ ก็เราก็แก้ไขตรงนี้ครับ Job DB Form ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Display นะครับ ตรงนี้ก็เป็นใส่เป็นว่ารายละเอียดงานนะครับ รายละเอียด โอเค กด Save ไปก่อนครับ รหัสเริ่มนะครับ วันเริ่ม เดี๋ยวเราจะมากรอกข้อมูลก่อนนะครับ วันเริ่มสมมติว่าเราจะให้เริ่ม จริงๆแล้วเราอาจจะสลับงานขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ ก็มาที่ job ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ job อันนี้เป็นฟอร์มนะครับ ฟอร์มนี่นะฟอร์ม ฟอร์มตรงนี้ รายละเอียดงานฟอร์มนะครับ ตรงนี้นะครับ Job DB form นี่ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือก column order ตรงนี้ครับ column order นี้นะครับ กด add เราไม่อยากจะเห็นรหัสก็ได้ รหัสไม่จำเป็นนะครับ จริงๆไม่ต้องกรอกก็ได้ ก็เลือกมาเริ่มตั้งแต่เป็น description ก่อนนะครับ งาน ต่อมาก็คือวันเริ่ม job start Finish duration นะครับ เสร็จแล้วเราอยากได้อะไรอีกครับ อยากได้ เป้าหมายก่อน แล้วก็เป็น status โอเค แล้วก็ job week ครับ ใส่มาด้วย อ่ะนะครับ แล้วก็กด save ทีนี้มันให้เอา job ID มาด้วยนะครับ คอลัมน์ ID บังคับให้เอา job description job ID งั้นก็เอา ID ไว้หลังสุด กด save อีกทีหนึ่งโอเคนะครับ ก็เอามาทั้งหมดแล้วกัน เพราะว่า job ID มันเป็น data ขอดู job ID อีกทีหนึ่งตัว job view job อ๋อ job ID เป็น key กับ label นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาที่ UX ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ job ตรงนี้ form job db form นะครับ ตรงนี้นะครับ เวลากรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็กด save แล้วนะครับ อันนี้เรากำหนดก่อนแล้วกันนะครับ สัปดาห์ที่ 1 อันนี้เดี๋ยวกด cancel ก่อนนะครับ วิธีการก็คือนะครับ ให้มาที่สัปดาห์ที่นะครับ เราจะออกงานสัปดาห์ที่ 1 นะครับ แบบนี้นะครับเรามาที่สัปดาห์ก่อนนะครับ ออกงานสัปดาห์ที่ 1 นะครับ ก็คือวันที่ 7 ถึง 31 25 ถึง 31 นะครับ ให้เรากดตรง add ตรงนี้นะครับ มันก็จะวิ่งมาที่รายละเอียดงาน เราก็มาบอกว่างานปักผังแล้วกัน งานปักผังนะครับ เริ่มก็วันนี้นะครับ ใช้เวลาทำ3 วันอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็จะกำหนดวันที่เรา เป้าหมายก็คือเสร็จ 100% นะครับ ความก้าวหน้ายังเป็น0เพราะยังไม่เริ่มนะครับ สัปดาห์ที่ 1 นะครับ แล้วก็กด save เดี๋ยวมันจะมีงานเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวในส่วนของตรงนี้นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็คือ category db detail นี้เดี๋ยวขอไปสร้างอีกอันหนึ่งก็คือกด add ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วงานปักผังเสร็จก็เป็นงาน งานขุดดินฐานรากนะครับใส่มา 2 งานแล้วกัน นะครับ งานขุดดินฐานราก วันที่ก็คือหลังจากปักผังเสร็จก็คือ 27 ทำสัก 2 วันนะครับ เป้าหมายก็คือแล้วเสร็จนะครับ ความก้าวหน้าเป็น 0 สัปดาห์ที่ 1 กด save ตรงนี้จะมีเกิดมา 2 อันแล้วนะ เนี่ยครับแบบนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตั้งตรงนี้ใหม่นะครับ รหัสไม่เอา ก็มาที่ category db detail นะครับ ตรงนี้ เราจะให้มันไม่ต้อง sort นะครับ auto head order column order display เป็นสัปดาห์ที่นะครับ ถูกแล้ว column order นะครับ ตรงนี้ เราให้เป็น งานขึ้นก่อน category duration job สัปดาห์ที่นะครับ เสร็จแล้ว add เข้ามา เป็นเริ่ม เป็น finish เป็น duration นะครับ โอเค กด save เป็นสัปดาห์ที่นะครับ สัปดาห์ที่เราเกิดเข้ามานะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่เริ่มเสร็จ โอเคนะครับ สำหรับงานตรงนี้นะครับสำหรับงานตรงนี้ มาที่งานนะครับ มาที่งานต่อนะครับ ให้กด Job DB ตรงนี้ครับ Job DB ให้ตั้งตรง Column Order ตรงนี้นะครับ เป็น เอางานขึ้นก่อน เป็น description นะครับ งาน add เป็น เอา plan ก่อนแล้วกันนะครับ plan เป้าหมาย เป็น status เป็นวันเริ่ม วันเสร็จ แล้วก็ duration นะครับ โอเค ตรงนี้ ให้มัน sort นะครับ sort ตั้งกรุ๊ปแล้วกัน เป็นกรุ๊ป ตาม job week job week นะครับ job week เป็น descending นะครับ ตรงนี้ก็จะกลุ่มแบ่งกลุ่มให้เรานะเป็นสัปดาห์ที่ 1 ถ้าขึ้นต่อมาก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 อะไรเงี้ยนะครับ โอเค กด save ครับ มาดูในส่วนของสัปดาห์นะครับ กดเข้าไป นะครับ กลับมาอีกทีหนึ่ง สัปดาห์นะครับ ตรงนี้ งานนะครับ สัปดาห์ที่ 1 โอเค ตรงนี้สัปดาห์ที่ 1 นะครับ ขอแก้อีกนิดนึงนะครับ ให้เพิ่มในส่วนของ related ด้วยตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้มานะครับ related ตรงนี้นะครับ โอเค กด save ก่อนทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ กด view ดูก่อน ตรงนี้นะครับ related เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งค่าตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ให้มาตั้งค่าที่ Job DB inline ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ display นะครับ เราก็ตั้งค่าเป็น รายละเอียด งานนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ group ตรงนี้ไม่มีนะครับ คอลัมน์ ก็เหมือนเดิมเอาตัว description ขึ้นมาก่อนนะครับ add เป็น plan add เป็น status add เป็น start add เป็น finish add เป็น duration นะครับ โอเค กด save ครับ ที่เรากลับมาที่สัปดาห์ก่อนนะครับ เลือกสัปดาห์ปั๊บ มันก็จะบอกว่าสัปดาห์นี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับ ความก้าวหน้าเป็นรายงานนะครับ ก็จะดูได้ตรงนี้นะครับ จำนวนวันเป้าหมายเริ่มแล้วเสร็จนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ตรงนี้ยังเป็นภาษา อังกฤษอยู่นะครับ related ตรงนี้มันจะเกิดขึ้นมานะครับ ให้เรามาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น รายละเอียดงาน เวลาเข้ามาก็เป็นรายละเอียดงาน detail ตรงนี้นะครับ detail ตรงนี้ Job DB detail นะครับ ตรง display ตรงนี้เป็น รายละเอียดงาน กด save ตรงสัปดาห์ที่นะครับ กดตรงนี้ นี่คำว่า related ตรงนี้นะครับ ให้เรามาที่ data ครับ มาที่ job DB job DB ต้องมาที่ category DB ครับ ตรงนี้ view อันนี้ครับ ตรงที่ list ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นชื่อเดียวกันนะครับ ให้เราแก้มันเป็น แก้เป็นรายละเอียดงานนะครับ แก้เป็นรายละเอียดงานตรงนี้นะครับ ใส่เครื่องหมายฟันหนู2ทีแล้วก็ รายละเอียดงานนะครับกด save กด save โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดงาน จะมีอยู่2งานนะครับเห็นว่ามี2งาน นะครับ ตรงนี้จะขึ้นว่า2คือ2งาน ถ้าเกิดเราจะใส่อีกงานหนึ่งนะครับ ก็กด add ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วงานต่อมาก็คือ เมื่อกี้งานขุดดินนะครับ ก็เป็น งานเทฐานรากนะครับ งานเท งานขุดดินและงานวาง งานเหล็ก ฐานราก โอเคนะครับกำหนดก็ สัก 29 ทำสัก 3 วันนะครับ เป้าหมายก็คือแล้วเสร็จ status ยังเป็น0ยังไม่เริ่มนะสัปดาห์ที่ 1 กด save เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีงานฐานรากเกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามีการทำงานขึ้นมาเนี่ย เราก็จะมีอัปเดตความก้าวหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ edit ตรงนี้ก็สามารถขยับขึ้นมาได้ 20% เนี่ยกด save แล้วก็กดที่สัปดาห์ดูก็ได้นะครับ เลือก เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีความก้าวหน้ารายงานขึ้นมา 25% นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อย กลับมาที่งาน สัปดาห์นะครับ งาน รายงาน สัปดาห์ที่ 7 ถึง 31 ที่เราก็จะสร้างสัปดาห์ที่ 2 ขึ้นมานะครับ สัปดาห์ที่ 2 เริ่มวันที่ 1ตรงนี้ก็ 7 วันนะครับ กด save เห็นไหมครับ สัปดาห์ที่ 2 ก็จะเกิดขึ้นมานะครับ เพราะงั้นเวลาเราจะใส่กิจกรรมที่ 2 เราก็เลือกที่ 2 แล้วก็กด add ตรงนี้เข้ามานะครับ มันก็จะมีกิจกรรมของสัปดาห์ที่ 2 เกิดขึ้น อันนี้เราค่อยทำ แต่เราเปิดตัว category ของสัปดาห์ที่ 2 ไว้รอนะครับ เพราะงั้นตัวนี้ก็พร้อมใช้งานละ ต่อมาเราก็จะ เอาไปใช้งานนะครับ